ไม่ใช่ปากใคร
ไม่ใช่ปากใคร
เป็น
ปากเราเอง
เอามือไปแตะก็ได้
กันไหลมันครื้นเพลง พบกันไหลมันครื้นเพลงละคนกันเองไม่ใช่อื่นไกล
เดี๋ยวนะ รออยู่
อะไรจ๊ะ
พี่สิทธิ์บอกว่าพี่สิทธิ์บอกว่าทำไมไม่ทำจริงๆ
เออ
โอเคอ่ะขอบคุณเพื่อนหน่อยครับขอบคุณเพื่อน
เอาละครับกลับนั่งที่ได้เลยครับ
โอเค โอเค โอเคพร้อมครับไวครับไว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 
เอาเลยครับ
โอเคปรบมือ
จับคนช้าจับคนช้านะ
อ่ะปรบมือไว้ปรบมือไว้ปรบมือไว้ยังไม่จบยังไม่จบ
ครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหา อ้าวครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหา อ้าวแก้วกะลาขันโอ่งอ้าวเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้วมีท่ามีท่าดูท่าอ่าสองมือแก้ว อ่ากะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่งขัน กะลาแก้วโอเคทำให้ถูกท่านะครับท่าแรกเตรียมตัวปรบมือ ครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหา เอ้าครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหาท่าแรก เอ้าแก้วกะลาขันโอ่งเอ้าเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้ว เอ้าแก้วกะลาขันโอ่งเอ้าเป่าลูกโป่งละโอ่งแป๊บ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  อ่ะ รอบแรกไม่เท่าไหร่พอรอบต่อไป จะกระเทพเจ้า เข้าทรงหรือเข้าล่าง อ่า อ่า ขัน โอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วบางคนนั่นเหมือนเจ้าเจ้าเข้าทรง โอ้ ท่าต่อไปแก้วกะลาขันโอ่งแล้วต่อไปกันไกรไข่ผ้าไหมอ่ะ กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ละห้าสิบสองบาทหนึ่งใบอ่ะไข่ผ้าไหมอ่ะไข่กันไกรโอเคได้นะเตรียมตัวง่ายสุดแล้วอ้าวปรบมือ ครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา อ้าวครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา อ้าวไก่ไข่ผ้าไหมอ้าวไข่หนึ่งใบละสองบาทห้าสิบ ละห้าสิบละสองบาทหนึ่งใบอ้าวไข่ผ้าไหมอ้าวไข่ละกันไกรอ่า แก้วกะลาขันโอ่งอ้าวเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งอ้าวเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้ว
ได้อันใหม่ลืมอันเก่า
เออ
ได้ใหม่ลืมเก่าไม่รอ
เออ สองท่าผ่านไป
มีอีกเหรอ
ท่าสุดท้าย
อ่ะโอเค
ขึ้นรถไฟไปลงสถานีกลางบางซื่อ
โอเค
สองมือขึ้นมา อารถไฟละไม่ใช่รถเจ๊กมันทำด้วยเหล็กละจึงฉากจึงฉาก อารถเจ๊กละไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้ละกอบแกบกอบแกบอ่า ง่ายสุดแล้ว เออเตรียมตัว อ่ะ รถไฟละไม่ใช่รถเจ๊ก มันทำด้วยเหล็กละชึกฉากชึกฉาก อารถเจ๊กละไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้ละกอบแกบกอบแกบ อ้าวครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหา อ้าวครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหา รถไฟไม่ใช่รถเจ๊กมันทำด้วยเหล็กละชึกชักชึกชัก อารถเจ๊กและไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้ละกอบแกบกอบแกบอ่า สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแบ่งก่อนฝั่งนี้ครับเอาท่าแก้วกะลาขันโอ่ง ไม่มีสิทธิ์ข้ามท่าได้ แก้วกะลาขันโอ่ง กรรไกรไข่ผ้าไหม รถไฟไม่ใช่รถเจ๊กโอ้โหง่ายมากเลยจริงง่ายเลยเออฮะ ว่าจะไหนครับ ฮะ เปลี่ยน ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เราจะเรียงท่าไปจนถึงนู่น ฮะ อย่าอย่าอย่าเปลี่ยนห้ามห้ามเปลี่ยนฝั่งห้ามเปลี่ยนฝั่งอย่าอย่าคุณไม่มีสิทธิ์ต่อรอง <laughs> อ่า อันนี้ท่าท่าแรกท่าอะไรครับแก้วกะลาขันโอ่งทางนี้กรรไกรไข่ผ้าไหมและสุดท้ายครับขึ้นรถไฟฮะโอ้โห
ไกล ฝั่งนี้แบบหากินง่ายมากเลย
ง่ายมากเออแต่ถ้าถึงท่าไหนก็ต้องลุกขึ้นยืนและทำท่าพร้อมกันโอเคปรบมือ
เออ เพลงของใครให้กลุ่มนั้นลุกขึ้นยืน
อ่า เจ็บแล้ว
ยังไม่ถึง
เดี๋ยวใจเย็นๆมา อ้าวครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีและไม่มีปัญหา อ้าวครับสวัสดีครับและผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา กันไกลกันไกลอยู่ไหน
ให้ยืนยืน
กันไกลอยู่ไหนอ้าวโปรดลุกขึ้นยืน
เออ
อากันไก่อ้าวไข่ผ้าไหมอ้าวไข่หนึ่งใบละสองบาทห้าสิบ ละห้าสิบสองบาท หนึ่งใบอ่ะไข่ผ้าไหมอ่ะไข่ละกันไกร แก้วกะลา
กะลาขาโล
อ่าเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้ว
แก้วแก้วแก้ว
แก้วกะลาขันโอ่งอ่ะเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้ว ถ้ารถไฟรถไฟอยู่ไหน
อ่ะอ่ะ
รถไฟอยู่ไหนละโปรดลุกขึ้นยืน
สะโพกมา เออ
รถไฟละไม่ใช่รถเจ๊กมันทำด้วยเหล็กและชึกชักชึกชัก อารถเจ๊กละไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้ละกอบแกบกอบแกบ อ่ะแก้ว
กะลา
แก้ว
แก้ว
กะลาขันโอ่งอ่ะเป่าลูกโป่งละโอ่งขันกะลาแก้ว
ขาโล เป่าลูกโอ่ง
แก้วกะลา
กะลาขาโล
เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
รอ
สุดท้าย กันไกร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  และกันไกรอ่ะไข่ผ้าไหมอ่ะไข่หนึ่งใบละสองบาทห้าสิบ ละห้าสิบละสองบาทหนึ่งใบอ่ะไข่ผ้าไหมอ่ะไข่ละกันไกรนั่งลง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 โอเคปรบมือให้กับตัวเองครับผมอ่า
คุณต้า
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าทีมคุณฝึกมาขนาดนี้
อ่า